Hold me close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on and on we'll go. On we'll go. Finding life along the way, melodies we haven't played. No, I don't want no rest. Echoing around these walls, fighting to create a song. I don't wanna miss a beat. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on. And on we'll go.
Them to see the horizon, turn us to thousands.
เบลล่า ราณี งามสง่าออร่าพุ่งใน KUMA 8 ปี Anniversary The Infinity of Dream ครบรอบ 8 ปีแบรนด์คุมะพร้อมมอบรางวัลกับลูกค้าผู้โชคดี ปรากฏตัวด้วยความน่ารักสดใสนางเอกสาวสวยมากความสามารถ เบลล่า ราณี แคมเปน ในฐานะพรีเซนเตอร์ 4 ปีซ้อนของแบรนด์คุมะผลิตภัณฑ์เช็ดทำความสะอาดที่ได้รับความนิยมอย่างมาก และมียอดจำหน่ายแล้วกว่า 130 ล้านชิ้นในงาน KUMA 8 ปี Anniversary พร้อมถ่ายทอดเรื่องราวความพิเศษผ่านธีม The Infinity of Dream Endless Dream Infinite Possibility โลกแห่งความฝันที่ไร้ขีดจำกัดเบลล่า ราณี แคมเปนกล่าวว่า รู้สึกอบอุ่นในการเป็นสมาชิกครอบครัว คุมะปีที่ 4 ได้เห็นการเติบโตขึ้นของแบรนด์ในทุกปี และปีนี้จัดงานฉลองครบรอบปีที่ 8 ก็ขอแสดงความยินดีในความสำเร็จและขออวยพรให้มีลูกค้าและยอดขายเพิ่มขึ้นเยอะๆ ซึ่งตัวเองก็เป็นหนึ่งในผู้ใช้จริง หลายผลิตภัณฑ์ของคุมะคือมีคุณภาพ ชอบที่กลิ่นหอมด้วยแล้วก็ดูแลผิวแพ้ง่ายได้ดีชอบมากสะดวกเวลาใช้และในงานวันนี้ก็มีการเปิดตัวสินค้าใหม่ในกลุ่ม คุมะ Premium Soft Baby Tender และคุมะ Premium Soft Cleansing Tissue ทิชชู่พรีเมียมที่มีความนุ่มพิเศษสำหรับแม่และเด็ก รวมถึงทุกคนที่ต้องการผลิตภัณฑ์เช็ดทำความสะอาดหน้าที่มีความอ่อนโยน นุ่มนวลไม่ระคายเคืองผิวอยากให้ได้ทดลองใช้กัน ล่าสุดปีนี้เบลเองได้มีโอกาสร่วมลงทุนธุรกิจกับทางคุมะ ประเทศไทยเปิดตัวแบรนด์มาซิสในความตั้งใจมอบสิ่งที่ดีเป็นของขวัญจากเบลล่าให้กับไมซิสทุกคนขอแนะนำผลิตภัณฑ์ใหม่ผ้าอนามัยแบบกางเกงใน Ultra Soft Sanitary Pants ออกแบบมาสวยหวานสีเนื้อให้สัมผัสนุ่มเรียบเนียนไปกับทุกลุคมีให้เลือก 2 ไซส์ S M M L ที่พอดีกับทุกสรีระมีความยาวถึง 47 เซนติเมตรและยังบางเพียง 0.1 เซนติเมตร ซึมซับได้ 300 มิลลิลิตร ปกป้องรอบด้านทั้งกลางวันกลางคืน เอวกระชับยืดหยุ่นใส่สบายทุกการเคลื่อนไหวในทุกกิจกรรมไม่มีสะดุด ซึ่งสินค้ามีจำหน่ายแล้ววันนี้ทางออนไลน์ที่ Shopee TikTok ซอปรวมถึงหาซื้อได้ที่โลตัสทุกสาขาเบลล่าย้ำว่า ผู้หญิงทุกคนคู่ควรกับการดูแลที่มั่นใจ ขอฝากสินค้าใหม่ของเบลล่าอยากให้ติดตามเป็นกำลังใจและลองใช้กัน เชื่อว่าทุกคนจะชื่นชอบและประทับใจแน่นอน สำหรับงาน KUMA 8 ปี Anniversary The Infinity of Dream ในโอกาสครบรอบ 8 ปีบริษัทคุมะ ประเทศไทย จำกัดผู้จัดจำหน่ายผลิตภัณฑ์กระดาษเช็ดทำความสะอาด หลากหลายประเภทเช่นทิชชู่เช็ดหน้าพรีเมียมทิชชู่เปียกทิชชู่แห้งอเนกประสงค์ภายใต้แบรนด์คุมะซึ่งมีความมุ่งมั่นจะเป็นแบรนด์คุณภาพ มอบคุ้มค่าคุ้มราคาตอบโจทย์ทุกความต้องการที่หลากหลาย ภายในงานอัดแน่นด้วยกิจกรรมแทนคำขอบคุณ เชิญชวนลูกค้าร่วมเฉลิมฉลองและสนุกกับเกมกิจกรรมและกลับของรางวัลพิเศษตลอดการจัดงานในวันจันทร์ที่วันที่ 10 พฤศจิกายน 2568 ตั้งแต่เวลา 10 โมงเช้าถึง 4 ทุ่มณลานกิจกรรมโซนอีเดน 1 เซ็นทรัลเวิลด์ซึ่งได้รับความสนใจมีผู้เข้าร่วมงานตลอดทั้งวันจำนวนมาก
นะคะ โอเคอ่ะเบลครับวันนี้แบบได้แบบเริ่มเปิดตัวสินค้าใหม่ เป็นไงบ้างครับสำหรับตัวเอง
ก็สำหรับงานวันนี้คูมาครบรอบ 8 ปีด้วยค่ะ ก็เป็น 8 ปีที่ก้าวมาอย่างยาวไกลนะคะ แล้วก็ยอดขายก็ทะลุพันล้านแล้ว แล้ววันนี้ก็ได้เปิดตัวสินค้าตัวใหม่ด้วยนะคะ เป็นทิชชู่แบบที่แขวนค่ะ ซึ่งตอนนี้กำลังแบบนิยมกันเลย
อืม
แล้วก็มีอีกรุ่นหนึ่งก็คือรุ่น ที่เป็นพรีเมียมซอฟค่ะ ซึ่งกำลังจะออกมาในเร็วๆนี้ค่ะ ก็ฝากสินค้าตัวใหม่ของคูมาด้วยนะคะ
กับ
พี่เบลได้ใช้แล้วเป็นยังไงบ้างอยู่มานานแล้วเนาะ4
อืม
ปีเข้าปีที่5แล้ว
คือเห็นตั้งแต่แบบโอ้ยวันแรก
<chuckles>
ที่แบบเข้ามาอยู่กับแบรนด์แล้วก็จนมาวันเนี้ยคือแบรนด์ ก้าวมาได้ไกลมากจริงๆค่ะแต่ว่าเชื่อว่าเขาอะก้าวมาด้วยคุณภาพแล้วก็ความใส่ใจให้กับผู้บริโภคแล้วก็พัฒนาสินค้าอยู่ตลอดเพื่อให้คนไทยได้แบบใช้ของที่มีคุณภาพ
อือฮะ อืม
อืม
ล่าสุดอีกหนึ่งอย่างก็คือธุรกิจ
อาค่ะ
อนามัย
ใช่ค่ะก็เป็นแบรนด์ที่เบลทำความจริงไม่แน่ใจว่าทุกคนรู้กันหรือยังเบลทำกับคุมะเนี่ยแหละค่ะ
เออ
ค่ะก็คือชื่อแบรนด์ Marsis ค่ะเป็นแบรนด์Women's Care ค่ะก็มีสินค้าตัวแรกออกมาแล้วก็คือผ้าอนามัยแบบกางเกงใน
อืม
ทำไมถึงเลือก
มันไปร่วมมือกันได้ยังไงจุดเริ่มต้น
อืม
เริ่มต้นจากตัวเบลเองที่ไปปรึกษาคุณมาบอกว่าเบลแบบเบลอยากทำผ้าอนามัยเองเพราะว่าเบลรู้สึกว่าไม่มีตัวไหนที่แบบตอบโจทย์เราเลยอะอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็คือชอบใส่แบบกางเกงแต่ว่าบางทีเอวมันก็สูงสีก็แบบอะไรอย่างงี้หรือว่าความตูมเบลว่าแบบทำได้ไหมมาก็แบบทำได้แล้วพอแบบคุยไปคุยมาเรามา
อืม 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 อืม
partner กันเลยดีกว่า
เออ
ก็เลยทำร่วมกับคุมะค่ะ
เรียกว่าเป็นการต่อยอดแตกยอดแตกแขนงจากทิชชู่เปียกมาเป็นผ้าอนามัย
กับการ อืม
ใช่ค่ะคือเราทำจาก passion ของเราด้วยว่าเราเ
เอง
อืม
ฮ้ยเราอยากจะแก้ไขตรงนี้เราอยากจะเพิ่มตรงนี้เราอยากจะแบบทำทุกอย่างคือคิดพัฒนาสูตรอะไรมาก็คือร่วมกับคุณ
บ่มเพาะนานไหมคะกับแบรนด์นี้แล้วก็ผลิตภัณฑ์นี้ครับพี่เบล
เกือบปีค่ะเกือบ้ปีที่ทำมาค่ะคือ
โอ
ก็ค่อนข้างนานเพราะว่า detail เองทุกอย่างอะไรอย่างเงี้ย
อืม
packaging ก็ออกแบบกันเองค่ะ
เออขายของหน่อยค่ะจุด
ตอบรับเป็นไงบ้างคะกระแสตอบรับ
อืม
ก็ตอนนี้อยู่ในช่วงกระจายสินค้าอยู่ค่ะ ก็จะกำลังเริ่มเข้าModern Trade แล้วก็น่าจะได้กระจายไปทั่วประเทศภายในเดือน
เข้าถึงง่ายเนาะ
อืม
จะได้เข้าถึงง่ายค่ะ
สะดวกสบาย
จุดเด่นของสินค้าเราค่ะอืม
คือเบลอะรู้สึกว่ามันไม่ค่อยมีผ้าอนามัยกางเกงในแบบไซส์เล็กเท่าไหร่เบลก็เลยเริ่มทำมาตั้งแต่ไซส์ S เลยก็คือเป็น
อืม
S M แล้วก็ M L แล้วก็ไซส์ใหญ่ก็คือกำลังจะทำออกมา แล้วก็เป็น สีเนื้อค่ะ ซึ่งจะได้รู้สึกแบบลื่นไปกับผิว มีความบางเพียง 0.1 ซึมซับได้ 300 ml
ว้าว
ก็คือใส่ได้ยาวๆเลยใส่ได้ทั้งกลางวันกลางกลางคืนอันนี้คือออกแบบมาสำหรับแบบเบลอยากลงไปเล่นออกกำลังกายเบลไม่อยากให้วันนั้นของเดือนมันทำให้เราไม่สามารถออกไปใช้ชีวิตได้เบลก็เลยทำสิ่งนี้ขึ้นมาเพื่อแบบเราใช้ชีวิตได้ทั้งกลางวันกลางคืนแบบเต็ม
อืม อืม อ๋อ
XL มี
ที่
อืม
ไหมคะ XL
XL เออ
XL กำลังจะมีค่ะกำลังจะแบบเออและค่ะ
กำลังจะมี เอออืม
ก็จะตอบเรียกว่าตอบโจทย์ทุก
ตอบโจทย์ทุกสรีระ
เป้าหมายเนาะ
ใช่ค่ะอยากให้ผู้หญิงเราได้มั่นใจในทุกๆวันไม่อยากให้มีอะไรมาเป็นอุปสรรคเนี่ย
อืม อืม บางคนเขาก็จะมองเรื่องของขนาดที่มันอาจจะดูใหญ่เหมือนแบบผ้าอ้อมเด็กอะไรขนาดนั้นไหม
อันนี้คือทำให้กระชับมากที่สุดเลยค่ะแล้วก็ทำขอบทำเอวกลางซึ่งก็คือมันจะไม่โผล่ขึ้นมาเวลาเราใส่กางเกงกระโปรงอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืม โอ้ อืม
ก็ขอบเนียนแนบเลยดูไม่ออก
เออ และเห็นว่าวันนี้จะมีการไลฟ์ด้วยเหรอคะ
เดี๋ยวเสร็จงานนี้เดี๋ยวจะไปไลฟ์ต่อค่ะยังไงก็
เออ เออ
ฝากไปติดตามได้ไปดูได้นะคะ
อืม การเป็นแม่ค้าไลฟ์นี่มันถนัดไหมคะพี่เบลค่ะวันนี้
พูดตามตรงว่าใหม่มากๆค่ะก็เลยต้องไปพึ่งพาผู้เชี่ยวชาญนะคะก็เดี๋ยวไปหา
อืม เออ
น้องเจนนี่
แต่เราก็เตรียมสคริปต์ไปแล้ว200หน้า
อืม <chuckles>
แล้วบอกว่าช่วยพูดหน่อยละกันเดี๋ยวกลัว
เออ
เออ
ปลิวอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
เออ
ออเดอร์จะพุ่งเลยไหมคะตั้งไว้เท่าไหร่ดี
ก็หวังว่าค่ะยังไม่กล้าคิดค่ะ
10,000 บ้าน
อืม
อ่ะโอเคให้พี่เบลฝากสินค้านิดนึงค่ะ
ค่ะก็ฝากสินค้าทิชชู่ของคุมะด้วยนะคะที่กำลังจะออกมาใหม่แล้วก็ทุกๆ
อืม
ใช่
ตัวที่ผ่านมาเลยค่ะยังไงก็อุดหนุนกันได้นะคะรวมถึงกับแบรนด์
อืม
อ่ะ
กับความสวยงามของพี่เบลกับในชุดผ้าไทยหลายๆคนก็จะรู้สึกว่าชื่นชมมากพี่เบลค่ะในการเลือกผ้าไทยแต่ละครั้งการทำบุญมันเลือกจากอะไรคะพี่เบล
คือถ้าเป็นไปได้จะเลือกตามผ้าที่เขามีอยู่ท้องถิ่นนะคะเพราะเรารู้สึกว่าเราไปเยือนจังหวัดนั้นๆเราก็อยากใส่อะไรที่มันมีความสอดคล้องกับจังหวัดนั้นๆถ้าเป็นไปได้ค่ะแต่ว่าคือถ้าไม่ได้ก็เอาตาม
อืม อืมค่ะ อืม
เหมือนความเหมาะสมของแต่ละสถานที่อย่างเงี้ย
อืม อย่างความพิถีพิถันค่ะพี่เบลต้องมีการอยากสั่งตัดเองให้มันเหมาะแบบดีไซน์
ทำการบ้าน
เข้าลูกเข้าชุดเรา
อย่างนี้เลยไหมเออ
ม
ข้อมูล
ีบ้างที่ตัดเองค่ะแต่ว่าเดี๋ยวนี้ร้านค้าเขาทำเก่งอ่ะ
อืม
ก็จะซื้อ เลยอย่างเงี้ยค่ะ
พอได้เป็นผู้หญิงแล้วพอได้ใส่ชุดไทยพี่เบลรู้สึกยังไงบ้างกับการได้สวมใส่
เราชอบใส่ชุดไทยอยู่แล้วด้วยแล้วก็
แต่งกายไทย
อืม
เบลได้ใส่ในละครก็ค่อนข้างเยอะอย่างเงี้ยแล้วเบลรู้สึกว่าเราใส่ผ้าไทยแล้วเราภูมิใจ
อะฮะ
อืม
ในการแบบจะเดิน
เออ
ไปไหนมาไหนอะไรอย่างเงี้ยรู้สึกแบบเราเหมือนเราได้เป็นอีกหนึ่งคนที่จะได้แบบ present ความเป็นผ้าไทยความเป็นไทย
กับการสวมใส่ผ้าไทยมีใครเป็นตัวอย่างหรือว่าแบบอย่างไหมคะของพี่เบล
โอ้ก็คงจะต้อง
อืม
พระพันปีหลวง
อืมอย่าง
ท่านเป็นแบบเป็นไอดอลแล้วก็ความจริงแล้วเป็นผู้ที่ปลุกกระแสผ้าไทยให้กลับมาเบลว่าเคยไปร่วมงานที่ศูนย์ศิลปาชีพบางไทรอย่างเงี้ยค่ะก็คือได้เห็นผ้าหลายๆแบบด้วย
อืม อ๋อ การได้เรียนรู้รากเหง้าของผ้าไทยเองเรามีความภูมิใจแล้วก็อยากให้สืบสานยังไงต่อคะพี่เบล
ก็อยากให้ทุกคนภูมิใจเวลาที่ใส่ผ้าไทยแล้วก็คือถ้ามีโอกาสก็ใส่เลยค่ะอาจจะไม่ต้องแค่ที่วัดหรืออะไรก็ได้เลย
อืม อืม
สามารถ adapt ใส่ในชีวิตประจำวันได้เลยค่ะ
คืออยากให้สืบสานอะเนาะไม่อยากให้สูญหาย
ใช่เราก็เชื่อว่าคนไทยก็คงไม่ปล่อยให้สูญหายนะคะแต่ว่าก็ทุกคนก็ต้องร่วมมือกัน
อืม อืม กับพระราชกรณียกิจของพระองค์เองเรามีความภูมิใจแล้วว่าได้ติดตามแต่ละเส้นทางของพระองค์ไหมคะ
ค่ะติดตามอยู่มาตลอดอยู่แล้วค่ะก็ติดตามทั้งสองพระองค์ท่านอย่างเงี้ย
อืม ค่ะอยากจะให้คนไทยสานต่อยังไงบ้างคะพี่เบล
อ๋อ ก็เบลว่าในทุกด้านแหละที่เราสามารถจะทำได้เรามีความถนัดในตรงไหนเราก็อาจจะทำหรือแม้แต่ง่ายๆสุดก็คือเรื่องความพอเพียงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ก็อะไรที่อยู่ใกล้ตัวอะไรที่รู้สึกว่า ความจริงแล้วพระราชดำรัสของท่านคือเป็นอะไรที่ค่อนข้างเรียบง่ายนะคะเราสามารถแบบหยิบยกมาใช้ได้ทุกอย่าง
อืม กับการผ้าไทยเองเราได้ไปอุดหนุนชาวบ้านพี่เบลรู้สึกไงบ้างคะชาวบ้านยิ้มแย้มมีรายได้อืม
ทำข้อมูลบางทีไปลงพื้นที่เอ้ยอยากได้ผ้าแบบนี้อะไรอย่างเงี้ย
เออ
ก็จะ ค่อนข้างบ่อยที่จะแวะไปช้อปปิ้งด้วยคือได้ไปจังหวัดไหนจะไปช้อปปิ้งที่
อ๋อ เออ
ช้อปปิ้งผ้าจังหวัดนั้นอย่างเงี้ยก็ แบบว่าเราไปก็เป็นกำลังใจให้กับเขานะคะคือเหมือนเอ้ยแบบเฮ้ยเบลล่ามาซื้อของเขาเลยเหรอส่วนของเราแบบฉันก็อยากได้ผ้าของแบบพี่คน
อืม
นะ
นั้นอย่างเงี้ย
แสดงว่ามีสะสมไว้เหมือนกัน
อืม
ก็มีค่ะ
มีในสต็อกเยอะไหมคะ
ไม่เยอะมากแต่คุณ
เทียบ
<chuckles>
แม่อาจจะเยอะกว่า
เออ
เพ ราะว่าคุณแม่จะเห็นว่าเหมือนชอบผ้ามากเวลาไปแต่ละที่เนี่ย
แม่ด้วย
อืม
ค่ะก็ไปออกงานด้วยกันกับเบลเนี่ยแหละค่ะก็เลยเป็นจุดเริ่มต้นแล้วทีนี้ก็เลยแบบเราชอบอะ
อืม
ค่ะ
แต่เวลาพี่เบลออกงานออกงานบุญต่างๆอย่างเงี้ย ดราม่าก็ตามมาพี่เบลอย่างล่าสุดที่ไป สุพรรณบุรีมากับทวิตแบบ
ที่มีคนกางร่มให้
กางร่มให้ชาวเน็ต
คน
อืม
ไม่เข้าใจ
ชาวเน็ตบางคนก็มาแซวว่าทำไมต้องมีคนกางร่มให้ทำไมคนต้องมายกมือไหว้เราด้วยอะไรอย่างเงี้ยพี่เบล
อืม เออ <chuckles>
ค่ะ
มาแล้วนะพร้อมกับบุญนะคะ
ความจริงแล้ววันนั้นมีทั้งฝนมีทั้งแดดค่ะก็จะสลับกันตอนเช้าเนี่ยเป็นช่วงที่เขาเรียกว่าวัดน้ำท่วมกันเลยทีเดียวเบลยังไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเบลจะสามารถไปได้หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็พยายามเอาตัวไปก่อนอย่างเงี้ยค่ะ
อืม <chuckles> อืม
ก็จะเป็นแบบเหมือนบางทีมี staff มีอะไรที่เหมือนจะช่วยดูแลเราแบบ save เราค่อนข้าง
อืม
เขาก็กลัวเราเป็นลมเป็นแล้งไปแหละอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ บางคนมาคอมเมนต์ก็บอกว่าอ๋อก็มี staff ไงก็เลยใช้ staff แค่นั้นเองจริงไหมคะพี่เบล
ใช่ค่ะก็เป็น staff ค่ะ
อืม อืมสำหรับ
แล้วก็
มันเป็นการ save ความปลอดภัยเราตอนนั้นด้วยใช่ไหม
คือ คะ ขอโทษที
ก่อนแบบ <laughs> เอาใหม่
<chuckles>
ก็คือเป็นการ save เราด้วยใช่ไหมเพราะว่ามันแบบเป็นฝนฟ้าอะไรเงี้ยอาจจะเกิดอุบัติเหตุในช่วงนั้นใช่ไหม
อืม ใช่
อาใช่ก็มันก็มีแบบเหมือนหลายๆปัจจัยอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คือมี staff เผื่อไว้ก่อน
เหนื่อยไหมคะแบบว่าเวลาแบบนั้นมันต้องมีดราม่าตามมาตลอดเลยเราไปทำบุญแท้ๆอะไรเงี้ย
ก็ เออมันก็เป็นปกติแหละคนเรามีหลากหลายความคิดเห็นอย่างเงี้ยค่ะแต่ก็
อืม
ก็อยากจะให้แบบเหมือนมองในแง่ดีกันเข้าไว้อย่างงี้แล้วกันเออมองแง่บวกเข้าไว้ค่ะ
อืม อืม
แต่เห็นตามปกติคือเบลก็ไม่ค่อยแบบมีคนมาทางลงทางโลกไปขนาดนั้นทุกที่ตลอดเวลา
ไม่เลยไม่เลยค่ะ
อืม
เป็นช่วงจังหวะและโอกาสเนาะ
เป็นช่วงจังหวะ
ปกติแล้ววัดนี้คนไปทีคือประมาณแบบหลายพันคน
อ
คนืจะแน่นมากๆเลยค่ะแต่ว่าปีนี้เหมือนเป็นปีที่น้ำท่วม
ม อืม
คนก็เลยน้อย
ก็คือแต้มบุญตลอดเวลาเนาะวันอย่างล่าสุดก็ไปนู่นอีกกับพี่เบลพี่ก้องอีกทำบุญอีก
ใช่ อันนี้เป็นหน้ากฐิน
เห็นอืม
กฐินผ้าป่าด้วยค่ะก็เป็นเดือนที่เดินทางไปวัดค่อนข้างเยอะ
เออ
ตอนนี้มันมี plan ที่จะเดินสายไปอีกกี่ที่ครับพี่เบลเพราะอะไรคนบอกเฮ้ยสายบุญเต็มที่มาก
อืม
ยังไม่มี
อืม
ยังไม่มีในโครงการเลย
แล้วต่างประเทศนะครับต่างประเทศอะไรอย่างเงี้ยยกเลิกกันไหมครับ
อ๋อไม่มีไม่มี
จะมีไหมครับปีนี้แต่ยังไม่มี
อืม
โอ๊ยเดี๋ยว
ทริปแสวงบุญ
เบลจะได้ไปงานผ้าที่นครพนม
อ่
ว้า
เดือนธันวาค่ะเข้า
า
อืมเข้าเรื่องเลยอืม
เรื่องพอดีค่ะ
เออ
เป็น
ยังไงคะรายละเอียดพอจะแจ้งได้นิดนึงไหม
ไปรำหรือไปงานต่าง
ไปงานเกี่ยวกับผ้าค่ะอยู่ตรงแลนด์มาร์คนครพนมเลยค่ะประมาณช่วงปลายๆธันวา
อืม
ๆเออ
ก็มาเจอกันได้
อืม ช่วยสื่อสาร
ซึ่งปลายธันวา24ก็เป็นวันเกิด
เลยวันเกิดปี
ปีนี้เป็นยังไงบ้างคะความวันเกิดของพี่เบลที่จะถึงเดือนหน้า
มันเรียบง่ายขึ้นทุกปี
อืม
ค่ะก็ปกติเราไม่เคยมีจัดงานอะไรแบบสักเท่าไรอยู่แล้วอย่างมากก็แบบเหมือนกินข้าวกับที่บ้านกับครอบครัวอะไรอย่างเงี้ย
อืม
อืมทำไมถึงเราถึงได้ลดขนาดลงเพิ่มความสุขมากขึ้นอย่างงี้คะพี่เบล
อย่าง
หมายถึงว่า
หมายถึงว่าลดแบบลดสเกล
ลดขนาดของขวัญ
ลดการจัดงานแต่แบบเป็นความสุขในครอบครัวแทนอะไรอย่างเงี้ย
เออใช่แต่ว่ามีความสุขกับคนในครอบครัว
คือเป็นอย่างงี้มาเสมออยู่แล้วค่ะเออเบลไม่ค่อยแบบเบลไม่ค่อยถนัดด้วยมั้งแบบเออจัดงานหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็รู้สึกว่าก็ความสุขต้องง่ายๆแบบนี้
อืมอืม อืม ถ้างั้น
อย่างปีก่อนๆเหมือนซื้อที่ดินซื้ออะไร
เอ
ของขวัญชิ้น
อย่างงี้ของขวัญวัน
อ
ใหญ่ๆปีนี
เกิด
้
แล้วปีนี้มีมองไว้บ้างไหมคะ
ไม่มี
<chuckles>
ปีนี้ไม่มี plan อะไรเลยค่ะ
อืม
หรือจะเซอร์ไพรส์พี่เบล
เซอร์ไพรส์อะไรดี
เออ
ยังไม่มีอะไรเลยค่ะ
แล้วบรรดาแฟนคลับเราได้แบบเตรียมคุยหรือยังเพราะปกติมันต้องมีลงมีเลี้ยงอะไร
อืม
ใช่ยังไม่ได้คุยค่ะ
อืม กับหวานใจล่ะคะมีไหมแบบแย้มๆมีอะไรอย่างงี้บ้างของขวัญใดๆอะไรอย่างเงี้ย
เออใช่เพราะเป็นคอน เป็นปีแรก
ก็ยังไม่มีอีก
<laughs>
เขาอาจจะรอเซอร์ไพรส์หรือเปล่า
Very simple
เขาอาจจะรอเซอร์ไพรส์หรือเปล่า
เดี๋ยว เดี๋ยวมันจะเซอร์ไพรส์ยิ่งกว่าหรือเปล่า
เออ
เป็นยัง
บาง
ก็รอดูได้
ไงบ้างครับตอนนี้ ความหวานตอนนี้เป็นยังไงบ้าง
ก็ อืม
พี่เบ
ก็ เรียบง่ายอยู่เหมือนกันนะมันแบบเหมือนเขาเรียกว่า
เออ
เราโตๆกันแล้วอะเออมันเป็นเรื่องของการเรียนรู้กันมากกว่า
ค่ะ อืม
เป็นเรื่องของการปรับตัวการเรียนรู้อะไรอย่างเงี้ย
พี่วิว
แล้วคู่เรายังต้องปรับตัวปรับอะไรอย่างงี้บ้างไหมคะ
ปรับอยู่ตลอดเลยเพราะว่ามันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายอยู่แล้วอะค่ะแปล
อ้อ มันง่ายๆเนาะ
อืม
ว่าทุกคนก็คงต้องปรับกันแหละ
นั่นแหละ แต่หลายคนก็ชื่นชมไงว่าแบบว่าเออแบบเขาเหมือน take care เราดีอะไรอย่างเงี้ยแบบใส่ใจเราอะไรอย่างเงี้ยดูแลดีอะพูดง่ายๆอิจฉา
อืม <laughs> อุ๊ย
ใส่อารมณ์อะ
น้ำเสียงอารมณ์
แต่ก็ happy ดีอยู่เนาะ
ค่ะ
แต่จริงๆมีความแบบว่าเรียกว่าความรู้ใจกันรู้ซึ่งกันและกันมากขึ้นไหมครับ
อืก็รู้จักกันมากขึ้นรู้ใจกันมากขึ้นแหละค่ะมันก็ไปตามระยะเวลา
อืม เวลาใช่ อย่างเซอร์ไพรส์เนี่ยค่ะเราสามารถจับไต๋ได้ไหมคะว่าเขาก็เริ่มมีพิรุธแล้วอะไร
เอออะไรอย่างนี้ไหม
เขาเป็นคนไม่ได้ชอบเซอร์ไพรส์เท่าไร
<laughs> อ๋อเราก็เลยไม่รู้เลยใช่ไหม
อันเนี้ยคือสิ่งที่เรารู้แล้ว
ไม่เก่ง
อา
คือเก็บไม่เก่ง
เก็บไม่เก่งแล้วก็ไม่เซอร์ไพรส์ด้วย
ก็ไม่ค่อยรู้เท่าไร
<laughs>
<laughs> แต่มันจะมาแบบในรูปแบบของวันธรรมดาวันปกติอะไรมากกว่า
อืมโอเคครับ
นะโอเคค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ครับ